สวัสดีครับผม ดร.กัน สุรสารครับ การพูดคุยในคลิปนี้ผมตั้งชื่อประเด็นของการพูดคุยเอาไว้ว่า DNA ของ แพทองธารกับทักษิณ ความเหมือนและความต่าง ก็ชัดเจนใช่ไหมครับ ว่าผมกำลังจะพูดถึง DNA ของ คุณแพทองธาร นะกับ DNA ของคุณทักษิณ นะซึ่งเป็นพ่อลูกกันเนี่ยนะครับว่าคุณแพทองธารนั้นได้ DNA อะไรจากคุณทักษิณมาบ้าง และ DNA ที่ไม่ได้มา มีอะไรบ้างนะครับ ในการพูดคุยในวันนี้ผมจะเริ่มต้น ด้วยการย้อนไปข้างหลังสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้ทำให้มองเห็นภาพได้อย่างชัดเจนในประเด็นที่ผมจะพูดคุยกับท่านในวันนี้ครับ คุณทักษิณเป็นนายก แต่ว่าถูกทำรัฐประหาร ก็ได้หนีไปอยู่ต่างประเทศ ต่อมาก็ มีโทษ ในคดีทางอาญา แล้วก็ศาลตัดสินจำคุก 8 ปี ก็เดินทางกลับเข้ามาประเทศไทยในช่วงรอยต่อระหว่าง รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ กับรัฐบาลของคุณเศรษฐา พรรคเพื่อไทย คุณทักษิณทำเรื่องขอพระราชทานอภัยโทษ ซึ่งก็ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษ จากโทษ 8 ปี ลดไป 7 ปี ก็เหลือโทษจำคุก 1 ปี ศาลออกหมายขัง ข้อเท็จจริงก็คือ คุณทักษิณนั้นไม่เคยติดคุกในเรือนจำ เลยแม้แต่เพียงคืนเดียว ตลอดเวลา 180 วัน ก่อนที่จะได้รับการพักโทษ ตามกฎหมาย มีชื่อของคุณทักษิณ นะครับ อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ ที่ชั้น 14 ซึ่งเป็นห้อง VVIP ในฐานะผู้ป่วยวิกฤต ตลอดเวลา 180 วันก่อนการได้รับการพักโทษตามกฎหมาย การเดินทางของคุณทักษิณจากเรือนจำ หลังจากที่คุณทักษิณ ได้เข้าไปที่เรือนจำเนี่ยนะครับเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากไปรายงานตัวที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ก็ถูกนำตัวไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร จากนั้น นะคุณทักษิณก็ถูกส่งตัว นะไป ยังโรงพยาบาลตำรวจ นะครับ ซึ่งการส่งตัวคุณทักษิณไปโรงพยาบาลตำรวจนั้น นะไม่ว่าจะใช้วิธีการ ใดๆก็ตาม นะจะมีผู้คนที่เกี่ยวข้องจำนวนมากน้อยเพียงใดก็ตาม จะอ้างอิงกฎหมาย ฉบับไหนมาตราอะไรก็ตาม หรือคุณทักษิณจะป่วยวิกฤต หรือ อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ นะทุกวันตลอดเวลา180วันจริงหรือไม่ มันก็เป็นที่สงสัยของประชาชน แล้วก็เป็นที่สงสัยของสังคมครับ นะเพราะว่าคุณทักษิณนั้นก็ไม่ใช่คนธรรมดานะ เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วก็ มีผู้คนติดตาม นะข้อมูลข่าวสารของคุณทักษิณอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะครับ ก็เป็นที่สงสัยของผู้คนนะรวมไปถึงองค์กรอิสระต่างๆในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ แพทยสภาได้มีมติลงโทษ แพทย์3ท่าน นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ การส่งตัวคุณทักษิณจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปยังโรงพยาบาลตำรวจ นะ แล้วก็ ให้คุณทักษิณนั้นพำนักอยู่ที่ โรงพยาบาลตำรวจที่ห้อง VVIP ชั้น14ที่ผมพูดไว้เมื่อครู่นี้นะครับอย่างยาวนานถึง180วัน นอกจากนี้แพทยสภายังได้มี ความเห็นหรือจะเรียกว่ามติของแพทยสภาก็ได้นะครับว่าจากหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ได้รับมานั้นไม่เพียงพอที่จะสรุปได้ว่าคุณทักษิณนั้นป่วยวิกฤตจริงครับ ต่อมาครับความปรากฏต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง คือศาลท่านสงสัยนะครับว่าคุณทักษิณนั้นนะครับ ติดคุก ตามหมายขังเนี่ยจริงหรือไม่ ศาลก็ได้มีการนัดไต่สวนครับ แล้วก็เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นโจทก์เป็นจำเลย นะหรือผู้เกี่ยวข้อง ทั้งหลายตามที่ศาลท่านสงสัยเนี่ยก็ นัดให้มีการไต่สวนนะครับ การไต่สวนนัดแรกก็กระทำไปเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมานี้เองนะ แล้วก็ศาลจะนัดไต่สวนต่อไปอีก 6 นัดในเดือนกรกฎาคม 2568 นี้คาดว่าประมาณไม่เกินวันที่ 15 เดือนสิงหาคมศาลจะมีคำสั่งหรือจะมีความเห็นว่านะครับที่ศาลสงสัยว่าคุณทักษิณติดคุกตามหมายขังของศาลนั้น นะคุณทักษิณติดคุกจริงหรือไม่ เราก็ต้องรอดูคำสั่งของศาลนะครับ อย่างไรก็ตามแต่ครับ ในความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยนะครับ จากการที่ผมติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากรายงานของกสม.
เป็นการสืบสวนนะ แล้วก็มติของคณะกรรมการปปช.ชุดเล็ก นะแล้วก็ได้เสนอให้มีการลงโทษข้าราชการจำนวน 12 คนด้วยกันเนี่ยนะครับเรื่องก็ถูกส่งต่อไปยังคณะกรรมการปปช.ชุดใหญ่ครับ นะหรือนะครับจากมติของแพทยสภา นะ หรือการไต่สวนของศาลฎีกาในนัดแรกซึ่งไต่สวนผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครไปตามที่เป็นข่าว ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ รวมถึง นะหลักฐานเชิงประจักษ์ทั้งหลาย นะครับ ที่ผมได้รับรู้รับทราบมาโดยตลอดเนี่ยนะครับเมื่อนำมาประมวลเข้าด้วยกันแล้วก็ใช้หลักวิชาที่เรียกว่าหลักตรรกศาสตร์เข้าไปจับเนี่ยนะครับผมก็เชื่อนะครับว่าการกระทำของคุณทักษิณนั้น มีเจตนาที่จะหลบเลี่ยง การที่จะถูกจำคุกในเรือนจำตามหมายขังของศาล แต่อย่างไรก็ตามครับนะนี่ก็เป็นการวิเคราะห์โดยใช้ องค์ประกอบทั้งหลายที่ผมพูดมานะตามหลักตรรกศาสตร์เท่านั้นนะครับ ส่วนข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรนั้นก็คงต้องรอฟังคำสั่งของศาลฎีกาซึ่งผมได้เรียนให้ทราบแล้วครับว่าน่าจะมีคำสั่งได้ประมาณ ไม่เกินกลางเดือนสิงหาคม 2568 ต่อไปครับ นั่นคือเรื่องราวของคุณทักษิณที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังนะครับโดยสรุปคร่าวๆนะครับเพื่อให้รู้ว่าอุปนิสัยใจคอของคุณทักษิณนั้นเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวก็จะไปสรุปในตอนท้ายอีกทีหนึ่งนะครับ ครับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับนายกแพทองธารเนี่ยนะครับ คุณแพทองธารนั้นผมเคยวิเคราะห์ เธอไปแล้วนะครับตั้งแต่วันที่เธอถูกเสนอให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อจากคุณเศรษฐาเนี่ยนะครับว่าคุณแพทองธารนั้นไม่มีความรู้ความสามารถ นะ ประสบการณ์ วุฒิภาวะและความเป็นผู้นำเพียงพอต่อการที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี ผมใช้คำว่ามีไม่เพียงพอนะครับไม่ได้หมายความว่าเป็นศูนย์นะมีครับแต่มันอาจจะมีน้อยหรือมีไม่ตรงนะเพราะไม่เคยมีประสบการณ์ทางด้านนี้มามากมายนักครับก็เรียกว่ามีไม่เพียงพอ ในประการที่สำคัญก็คือผมวิเคราะห์ว่าคุณแพทองธารนั้นเป็นคนไม่ใฝ่รู้ครับ เพราะว่า ปัญหาหลายอย่างที่เกิดขึ้นในระหว่างที่คุณแพทองธารทำหน้าที่เป็นนายกเนี่ยนะครับถูกวิพากษ์วิจารณ์นู่นนี่มากมายแต่ ไม่ปรากฏว่าคุณแพทองธารนั้นแก้ปัญหาเหล่านั้นนะให้มันหมดสิ้นไปได้ครับก็แสดงว่าคุณแพทองธารเนี่ยนะครับไม่ใช่คนที่ใฝ่รู้หรืออาจจะบอกว่าเป็นคนที่ทำตัวเหมือนน้ำเต็มแก้วครับคือไม่ยอมรับฟังอะไรทั้งนั้นครับจะเอาแต่ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่แต่เพียงฝ่ายเดียวนะครับ ส่งผลให้ นะครับการบริหารประเทศ นะภายใต้การนำของคุณแพทองธารในฐานะที่เป็นนายกเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่นั้นไม่ประสบความสำเร็จ นอกจากไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็ยังสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นในหมู่ของประชาชน สร้างความแตกแยกในหมู่ของพรรคร่วมรัฐบาลไม่ยอมที่จะรับนะ ความบกพร่องหรือความผิดที่เกิดขึ้นจากการกระทำของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ฝ่ายค้านนำไปอภิปรายไม่ไว้วางใจเช่นเรื่องตั๋ว PN หรือเรื่องที่ดินที่ใช้ในการสร้างโรงแรมของตนเองในบริเวณเขาใหญ่อย่างนี้เป็นต้นนะครับจนมาล่าสุดแล้วครับ นะก็คือคลิปที่นายฮุนเซนเนี่ยนะนำออกมาเผยแพร่นะ ที่เป็นการพูด เป็นคลิปที่เป็นการพูดคุยกัน นะระหว่างนายฮุนเซน นะในฐานะที่เป็นประธาน พฤฒสภากัมพูชาเขาเรียกอย่างนี้นะครับประธานพฤฒสภากัมพูชาเป็นหัวหน้าพรรคประชาชนกัมพูชาครับ แล้วก็เป็นสมาชิกนะรัฐสภากัมพูชา นะนี่คือตำแหน่งแห่งที่ของนายฮุนเซนครับ ซึ่งคุยกับ นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยที่ชื่อแพทองธาร นะก็คุยในฐานะ จะเรียกว่าคุยในฐานะนายกรัฐมนตรีนะ แล้วก็ คุยในฐานะที่คุณแพทองธารนั้นดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วย นะซึ่งปรากฏว่า คำพูดคำจาของนายกแพทองธารที่คุยกับนายฮุนเซนนั้นนะครับหลังจากที่มีการนำคลิปออกมาเผยแพร่โดยนายฮุนเซนเองนั้น ก็คนไทยฟังแล้วครับก็ไม่พอใจครับนะใครๆก็ไม่พอใจผมก็ไม่พอใจครับ ก็มีแต่ความโกรธแค้นนะฮะมีแต่เรื่องของการที่จะ แสดงความเห็นว่าเอ๊ะ นายกรัฐมนตรีเนี่ยไปทำอย่างนั้นได้อย่างไรครับ ก็เรียกร้องครับคนไทยทั้งประเทศผมขอใช้คำว่าทั้งประเทศแล้วกันนะครับเรียกร้องให้ คุณแพทองธารนั้นลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีในทันที แล้วก็ยังเรียกร้องไปยังพรรคร่วมรัฐบาลที่ยังเหลืออยู่ว่า ขออย่าได้ไปเป็นนั่งร้านให้กับคุณแพทองธารนะครับ จนวันนี้ก็ยังเรียกร้องอยู่นะครับไม่ว่าคุณแพทองธารจะดันทุลังที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่หรือพรรคร่วมฝ่ายค้านไม่สนใจนะ สิ่งที่ประชาชนต้องการก็ ยังเรียกร้องให้คุณแพทองธารลาออกอยู่ต่อให้เป็นก็ให้ลาออก ต่อให้พรรคฝ่ายค้านหนุนไปแล้วก็ยังขอให้ถอนตัวครับ คุณแพทองธารเนี่ยนะครับ หลังจากที่คลิปถูกเปิดเผยออกมานั้นก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากมายครับ นะฮะคนไทยออกมาจะเรียกว่าใช้คำพูดหยาบคายกับนายกแพทองธารก็ได้ครับ คุณแพทองธารก็ออกมาครับแต่ ออกมาพูดแค่ขออภัยกับประชาชนคนไทย แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเดินทางไปที่ช่องบกนะครับไปพบกับแม่ทัพภาค2แล้วก็มีข่าวว่าไปขอโทษแม่ทัพภาค2ครับ นะเพราะว่าคุณแพทองธารนั้น สิ่งที่เธอพูดไปนั้นนะครับผมถือว่าเป็นการกระทำที่ทำผิดกับท่านแม่ทัพภาค2นะครับ คำพูดที่เธอพูดออกไปนั้นถือว่าเป็นคำพูดที่ทำให้ท่านแม่ทัพภาค2นั้นเสียหายก็ได้ครับ นะเพราะนำไปพูดกับนายฮุนเซนครับนะผมไม่อยากพูดซ้ำนะเพราะว่าเป็นสิ่งที่คนไทยทั้งประเทศนั้นทราบดีอยู่แล้วก็ว่าคุณแพทองธารพูดถึงท่านแม่ทัพภาค2ว่าอย่างไรครับ นะก็ไปขอโทษครับนะไปขอโทษใส่เสื้อสีเหลืองไปนะพบปะประชาชนผมก็ไม่อยากจะพูดถึงประเด็นนี้มากนักเพราะว่าก็มี หลายคนพูดไปแล้วนะครับ ในส่วนของการที่มาออกมาขออภัยประชาชนเนี่ยนะครับ มันก็คือคำว่าขอโทษกับขออภัยเนี่ยมันก็แล้วแต่คนจะมองนะครับบางคนก็มองว่ามันมีความหมายเดียวกันแต่สำหรับผมมองว่ามันมีความหมายต่างกันอยู่เล็กน้อยครับขอโทษนั้นคือเกิดขึ้นจากการกระทำความผิด ขออภัยนั้นก็ขออภัยครับแต่ไม่ยอมรับว่าสิ่งที่ตนเองทำไปนั้นเป็นการกระทำความผิดครับ ออกมาขออภัยกับคนไทยทั้งประเทศครับ นอกจากนี้ครับนอกจากไม่ยอมรับในสิ่งที่ตนเองทำไปว่ามันเป็นความผิดพลาดที่ก่อให้เกิดความเสียหายกับประเทศชาติและคนไทยอย่างใหญ่หลวงแล้วเนี่ยนะครับ คุณแพทองธารนั้นเมื่อไม่นานมานี้ครับก็ยังออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยความมั่นอกมั่นใจนะสื่อบางสำนักก็เรียกว่าออกมาให้สัมภาษณ์อย่างมั่นหน้านะครับ สรุปว่าสิ่งที่คุณแพทองธารคิดอยู่ในหัวคุณแพทองธารนั้นก็คือเธอไม่ยอมรับว่า วิดีโอคลิปนั้นมันทำให้ประเทศไทยนั้นเสียหาย แต่อย่างใดคือเธอบอกว่าไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับประเทศไทยและเธอก็ไม่ได้รับประโยชน์ใดๆจากคลิปดังกล่าว เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับว่าจริงไหมที่เธอมั่นหน้าเช่นนั้นนะครับ ผมขอยกเอาคำพูดของคุณแพทองธารที่พูดกับนายฮุนเซนนะก็ ไม่ยาวนักนะครับขออ่านนะครับ คุณแพทองธารพูดกับนายฮุนเซนข้อความท่อนหนึ่งว่า ไม่อยากให้อังเคิลไปฟังคนที่เป็นฝ่ายตรงข้ามกับเรา เพราะพอไปฟังฝั่งตรงข้าม นะอย่างพวกแม่ทัพภาค2เป็นคนของฝั่งตรงข้ามหมดเลย ซึ่งพอเป็นฝั่งนั้นก็ไม่อยากให้ท่านรู้สึกไม่ชอบหรือโกรธ เพราะจริงๆแล้ว ไม่ใช่ความตั้งใจของเราเลย เพราะตอนนี้ทางนั้นเขาอยากจะดูเท่เขาก็พูด อะไรออกมาที่มันไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาตินี่คือข้อความที่คุณแพทองธารพูดกับนายฮุนเซนนะครับ ท่านแม่ทัพภาคสองนั้นเนี่ยนะครับท่านมีหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติบ้านเมือง นะครับไม่ให้ ถูกลุกลานจากอริราชศัตรูซึ่งในขณะนี้ก็หมายถึงประเทศกัมพูชาเนี่ยนะครับ แล้วก็ท่านดูแลพื้นที่ตลอดแนวชายแดนที่ติดกันระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนทางด้านตะวันออกของประเทศไทยนะครับหลายจังหวัดครับ หลายจังหวัดที่มี อาณาเขตพื้นที่ติดต่อกับกัมพูชานะครับ คำพูดของคุณแพทองธารดังที่ผมได้พูดมาเมื่อครู่นี้ ก็เป็นการกระทำผิดต่อท่านแม่ทัพภาคสอง ทำให้แม่ทัพภาคสองเสียหายครับผมถือว่าทำให้แม่ทัพภาคสองท่านเสียหายและทำให้ประเทศชาติรวมถึงคนไทยทั้งประเทศเสียหายด้วยเช่นเดียวกันครับ ส่วนท่านแม่ทัพภาคสองท่านเป็นชายชาติทหารครับท่านก็มีความเป็นสุภาพบุรุษครับ ท่านก็ยืนหยัดอยู่ตามหลักการของแม่ทัพของนายทหารที่ดีในฐานะที่คุณแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีและตัวท่านแม่ทัพเองนั้นก็เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาก็คงทำอะไรไม่ได้มากนักครับ นะแต่สำหรับผมนั้นผมถือว่าสิ่งที่คุณแพทองธารพูดถึงแม่ทัพภาคสองนั้นเป็นการทำให้แม่ทัพภาคสองเสียหายครับ หรือเป็นการบูลลี่ก็ได้ครับ นะครับ มีข้อความอีกข้อความหนึ่งครับซึ่งคุณแพทองธารพูดกับนายฮุนเซน นะฮะ ก็คือคุณแพทองธารพูดว่าให้ท่านฮุนเซนเห็นใจหลานหน่อย นะเพราะว่าตอนนี้คนในประเทศไทยเขาไล่เราไปเป็นนายกที่เขมรหมดแล้ว จริงๆแล้วถ้าท่านอยากได้อะไรก็ให้ท่านบอกมาได้เลยเดี๋ยวจะจัดการให้ นี่ก็เป็นคำพูดอีกท่อนหนึ่งครับที่ คุณแพทองธารพูดกับนายฮุนเซน ซึ่งคำพูดดังกล่าวที่ผมพูดมาเมื่อครู่นี้มันยืนยันใช่ไหมครับว่าคุณแพทองธารเนี่ยนะพูดเพื่อหวังประโยชน์นะครับ จากนายฮุนเซน ที่มันเลวร้าย ก็คือคุณแพทองธารนั้นไปพูดกับนายฮุนเซนได้ยังไงครับว่านะฮะท่านอยากได้อะไรก็ให้บอกมาเดี๋ยวจะจัดการให้ อย่าลืมสิครับว่า คุณแพทองธารนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย แล้วไปพูดอย่างนี้กับนายฮุนเซนที่เป็นประธานพฤฒสภาของกัมพูชาในสถานการณ์ที่ไทยกับกัมพูชากำลังจะมีปัญหาชายแดนกันได้อย่างไรครับ คำชี้แจงของคุณแพทองธารที่บอกว่ามันเป็นเพียงเทคนิค ของการพูดเนี่ยนะครับ มันก็ บอกว่าเป็นเทคนิคการพูดแล้วก็เป็นการพูดส่วนตัว ผม ฟังแล้วก็ทำไมคุณแพทองธารพูดอย่างนั้นครับว่ามันเป็นเทคนิค นะครับ นะ มันเป็นคำแก้ตัวผมมองว่าเป็นคำแก้ตัวนะครับ ที่ไม่สามารถรับฟังได้ครับ ถ้าเรื่องนี้มันไม่มีคลิปออกมาเปิดเผยเนี่ยนะครับคุณแพทองธารจะพูดให้คนไทยรับรู้ไหมครับว่าได้พูดเรื่องราวเหล่านี้ไปกับนายฮุนเซนและมันเป็นเทคนิคที่จะไปโกหกนายฮุนเซน นะเพื่อที่จะบริหารจัดการเรื่องชายแดนให้เรียบร้อยอย่างนั้นหรือครับ นะผมบอกว่าผมฟังแล้วเนี่ยผมก็ไม่เชื่อครับไม่มีน้ำหนักในสิ่งที่คุณแพทองธารพูดออกมาเรียกว่าฟังไม่ขึ้นครับ ซึ่งถ้ามันจะเป็นคำพูดส่วนตัวผมเห็นว่ามันมีอยู่ประโยคสั้นๆตอนต้นครับที่คุณแพทองธารทักทายกับนายฮุนเซนเท่านั้นคือคำพูดที่บอกว่าเป็นอย่างไรบ้างสุขภาพดีหรือเปล่าแค่นี้ครับ หลังจากนั้นไปก็เป็นการพูดเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องเมืองเรื่องประเทศไทยเรื่องปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาทั้งสิ้นครับ ไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องส่วนตัวเลย ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะบอกว่าเป็นการพูดเป็นการส่วนตัวหรือเป็นการพูด ทางเทคนิคได้อย่างไรครับ มันเสียหายใช่ไหมครับ มันเสียหายอย่างแน่นอนครับหลายคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นั้นก็บอกว่าคุณแพทองธารนั้นขายชาติทรยศต่อชาตินะครับแล้วก็ไม่ปกป้องอธิปไตยของประเทศชาติต่างๆนานาสารพัดครับนะผู้สื่อข่าวต่างประเทศก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์คำพูดของคุณแพทองธารว่าถ้าไปเป็นนายกรัฐมนตรีในบ้านเขาในเมืองเขาเนี่ยคุณแพทองธารนั้นอยู่ไม่ได้แน่นอนครับแต่ก็ไม่ได้สร้างความสะทกสะท้านหวั่นไหวให้กับคุณแพทองธารแต่ประการใดครับ คุณแพทองธารเนี่ยนะครับไม่ยอมรับว่าการกระทำที่ได้ทำไปนั้นมันเป็นความผิดของคุณแพทองธารครับ นะแต่ว่าก็ส่งนะ ผลัก ภาระหรือความผิดนั้นไปให้กับนายฮุนเซน ฮุนเซนผิดไหมฮุนเซนก็ผิดครับที่ไม่มีมารยาททางการทูตที่เอาคลิป ที่ตนเองนั้น เรียกว่าบันทึกไว้โดยไม่บอกกับ นายกของประเทศไทยและเอามาเผยแพร่ก็ผิดครับ แต่ว่าการที่คุณแพทองธารจะยกความผิดทั้งหลายทั้งปวงไปให้กับนายฮุนเซนนั้นผมก็ว่าไม่เห็นด้วยครับเพราะมันก็ผิดด้วยกันทั้งคู่ครับ แต่ว่าคุณแพทองธารนั้นน่าจะเป็นคนเริ่มต้นก่อนครับ ผมเคยพูดว่าการกระทำอย่างนี้มันก็ไม่ต่างอะไรกับ ผีเน่ากับโลงผุครับคือมันแย่ด้วยกันทั้งคู่ถูกไหมครับนะครับ เมื่อไม่ยอมรับความผิด เมื่อคุณแพทองธารไม่ยอมรับความผิดมันก็ไม่มีสำนึกของความรับผิดชอบตามมาถูกไหมครับ การขออภัยกับคนไทยก็ดีนะหรือการไปขอโทษท่านแม่ทัพภาค2ก็ดีเนี่ยนะครับผมว่ามันไม่พอนะครับมันหน่อมแนมครับ นะมันหน่อมแนมครับมันเทียบไม่ได้กับความผิดที่คุณแพทองธารทำนะครับนะทำแค่นี้เนี่ยมันเหมือนกับดูถูกคนไทยนะ ผมว่าอย่างนั้นนะครับมันหน่อมแนมมันไม่เพียงพอครับ คนไทยทั้งประเทศก็ออกมาเรียกร้องให้ คุณแพทองธารนั้นลาออกครับ นะ แล้วก็เรียกร้องให้ พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยจะเหลือกี่พรรคก็ตามแต่นั้นต้องถอนตัวครับ ผมยังคิดนะโดยส่วนตัวนะครับว่าวันนี้นะความต้องการที่จะเรียกร้องให้คุณแพทองธารลาออก และให้พรรคร่วมรัฐบาลถอนตัวนั้นก็ยังคงมีอยู่ผมยังคงเรียกร้องอยู่นะครับ ไม่ว่าแพทองธารจะบอกว่าจะเป็นนายกต่อนะหรือพรรคร่วมจะออกมาแถลงว่าจะยินดีเป็นนั่งร้านให้กับคุณแพทองธารก็ตามแต่ครับเป็นก็ลาออกได้เป็นนั่งร้านแล้วก็ถอนตัวได้ครับไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นครับถ้าจะถอนตัวถ้าจะลาออกครับแต่ว่า คุณแพทองธารเนี่ยนะครับ ก็ยืนยันนะ ตามที่คนไทยทั้งประเทศทราบครับว่าไม่ลาออก ไม่ลาออกไม่ยุบสภา นะก็จะเป็นนายกต่อไป นะพรรคร่วมทุกพรรคที่เหลืออยู่ครับยกเว้นพรรคภูมิใจไทยซึ่งเขาถอนตัวไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับก็ยังยืนยันครับที่จะทำตัวเป็นนั่งร้านให้กับแพทองธารที่จะเป็นนายกต่อไปนะครับ ครับ นั่นคือ ส่วนหนึ่งนะ ของคุณแพทองธารที่ผมอยากจะเล่า นะท่านฟังที่ผมเล่ามาเนี่ยนะครับท่านก็ พอจะนึกออกใช่ไหมครับว่าสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นคุณทักษิณหรือคุณแพทองธารทำนั้นมันมีอะไรที่เหมือนกันหรือต่างกันบ้างครับ คุณแพทองธารเนี่ยเป็นลูกสาวของคุณทักษิณอันนี้ก็ชัดเจนถูกไหมครับ คุณทักษิณเป็นบิดาเป็นพ่อเพราะฉะนั้นบุตรก็ต้องมี DNA ของบิดาอย่างแน่นอนครับแต่ว่ามันก็ไม่แน่ว่าบุตรจะมี DNA ของบิดาทั้ง 100% หรือจะมี DNA ของพ่ออยู่เท่านี้ของแม่อยู่เท่านี้ก็ตามแต่ครับแต่ว่ามีแน่ครับ ซึ่งในเรื่องนี้นะผมก็วิเคราะห์อย่างนี้นะครับว่า คุณแพทองธารนั้นนะครับไม่ได้รับ DNA ที่เป็นส่วนที่ดีของคุณทักษิณมา คุณทักษิณมีส่วนดีนะครับผมมองฮะส่วนดีของเขาคืออะไรครับก็คือเป็นคนเฉลียวฉลาดนะครับ เป็นคนมีความรู้ความสามารถนะเฉลียวฉลาดครับเป็นคนมีภาวะผู้นำ มีหลักฐานยืนยันได้ในสมัยที่คุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีครับ หรือในเรื่องของการสอบเข้าเรียนต่อโรงเรียนนายร้อยตำรวจได้อย่างนี้ก็ถือว่าต้องเป็นคนที่ มีความรู้ความสามารถมีความฉลาดครับนะมีความเป็นผู้นำสูงนะครับ เป็นที่เห็นกันอยู่ของคนไทยเนี่ยนะครับ แต่ว่า สิ่งที่คุณแพทองธารได้รับมานะ หรือ DNA ที่คุณแพทองธารได้รับมาจากคุณทักษิณเนี่ยนะครับ มันก็ ไม่ใช่สิ่งดีที่ผมพูดมาเมื่อครู่นี้ครับเพราะว่าในส่วนที่คุณทักษิณมีอยู่นะซึ่งผมพอจะ วิเคราะห์ได้ก็คือเป็นคนอารมณ์ร้อนครับ เป็นคนอารมณ์ร้อนแล้วก็ไม่ค่อยฟังใครครับ นะ ไม่ค่อยฟังใครจะเอาแต่ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่แต่เพียงอย่างเดียว นะครับแล้วก็หลังๆนี่นะครับก็ไม่สนใจแล้วครับว่า สิ่งที่ตัวเองทำนั้นมันเป็นสิ่งที่ควรจะทำหรือไม่ควรจะทำหรือพูดว่าสิ่งที่สังคมเขาสงสัยว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องไม่ควรทำแต่คุณทักษิณก็ทำอย่างนี้เป็นต้นนะครับและคุณแพทองธารรับ DNA อย่างเนี้ย มาจากคุณทักษิณครับ ก็ตัวอย่างชัดๆนะครับเอาเรื่องอื่นอาจจะมีมาก่อนหน้านี้ครับแต่ว่าตัวอย่างชัดๆก็คือเรื่องของ คลิปที่นายคุณเซนนำมาเผยแพร่ไงครับ ใครๆเขาก็มองว่า นะคุณแพทองธารนั้นน่ะ ผิด เต็มประตู นะ อย่าไปแก้ตัวว่า สิ่งที่คุณแพทองธารทำหรือสิ่งที่ตัวเองทำนั้นมันไม่ได้มีประโยชน์กับตัวเองและก็ไม่ได้ทำให้ประเทศชาติเสียหาย ก็นักกฎหมายเอาครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะที่เข้าวางตัวเป็นกลางนั้นเขาก็ วิเคราะห์ออกมาทั้งสิ้นว่ามันเป็นเรื่องของการกระทำสิ่งที่ทำลายความมั่นคงของประเทศชาติครับและไม่ได้มีความมุ่งมั่นที่จะรักษาซึ่งไว้ซึ่งอธิปไตยของประเทศชาติ เขาก็พูดกันอย่างนั้นทั้งสิ้นนะครับแต่คุณแพทองธารก็ไม่ฟังใครครับ นะยิ่งการมามั่นหน้านะที่ผมพูดถึงเมื่อครู่นี้ว่านะออกมาพูดยืนยันว่าจะเป็นนายกต่อแล้วก็สิ่งที่ตัวเองทำไปนั้นนะครับมันไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติแล้วก็ตัวเองไม่ได้รับประโยชน์อะไรเลยอย่างนี้ครับ DNA อย่างนี้ครับนะเป็น DNA ของคุณทักษิณครับ ซึ่งถามว่า ใช่สิ่งที่ควรทำไหมไม่ใช่ครับ นะมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำครับและคุณแพทองธารนั้นอารมณ์เดียวกันกับคุณทักษิณนะครับ ไม่ฟังใครเหมือนกันครับ นะไม่ฟังใครนึกอยากจะทำอะไรก็ทำนะโดยไม่สนนะโดยไม่สนนะครับ no สน no care ก่อนหน้านี้ถูกสังคมถูกคนไทยวิพากษ์วิจารณ์มาตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งตัวการพูดจาการแสดงความคิดเห็นนะอะไรต่างๆนั้นก็ไม่เคยสนใจเขาเรียกว่า no สน no care นี่แหละครับ DNA เดียวกันเลยครับ นะกับคุณทักษิณครับซึ่งถามว่าดีไหมถ้าเป็นอย่างนี้ผมก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่นอนครับ นะสิ่งที่เกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำของคุณทักษิณในเรื่องชั้น14เอาเรื่องชัดๆเรื่องนี้นะครับหรือ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณแพทองธารในเรื่องคลิปที่นายฮุนเซนนำมาเผยแพร่ก็ตามนั้นผมมองว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นครับแต่ก็ทั้งสองคนเนี่ยนะครับก็ยังคงเดินหน้าที่จะทำตามสิ่งที่ตนเองคิดโดยไม่ได้สนใจว่าเรื่องนั้นมันถูกหรือมันผิดครับหรือการกระทำนั้นมันจะเป็นการกระทำที่สมเหตุสมผลหรือไม่ครับซึ่งโดยส่วนตัวนั้นผมมองว่าการกระทำของคุณทักษิณ นะหรือคุณแพทองธารนะครับนะที่เกี่ยวข้องกับชั้น14 และก็เกี่ยวข้องกับคลิปของนายฮุนเซนนั้นเป็นการกระทำที่ไม่สมเหตุสมผลครับภาษาของผมเขาเรียกว่า invalid ครับ ทำไปยังไงที่สุดนั้นมันก็ไปไม่รอดอยู่ดีครับไม่เชื่อก็ลองตามดูนะครับว่าจุดจบของชั้น14ของคุณทักษิณกับจุดจบของคลิปนะหลุดหรือคลิปที่นายฮุนเซนนำมาเผยแพร่นั้นนะที่เกิดขึ้นกับนายกแพทองธารนั้นมันจะจบลงอย่างไรครับมันจะไปรอดไหมครับ ผมฟันธงนะครับว่าไปไม่รอดทั้งคู่ครับขอบคุณและสวัสดีครับ